โอเค
กดตรงไหนล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาเจอกัน ในการนำท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะตอนนี้เราก็อยู่ที่ อำเภอแม่ออนนะครับ ซึ่งจุดตรงนี้ก็เรียกว่าน้ำพุร้อน ซึ่งเป็นลักษณะน้ำจากธรรมชาตินะครับของสันกำแพง เราก็จะพาท่านผู้ชม มาสำรวจพื้นที่ซึ่งมีความสวยงามของที่อยู่นะครับ ซึ่งโดยลักษณะของน้ำพุร้อนแล้ว เกิดจากธรรมชาติที่เราต้องสรรหานะครับ ซึ่ง นักท่องเที่ยวสำหรับวันนี้ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นช่วง วันทำงานนะครับ ไม่ใช่วันหยุดของ ทั่วไปนะครับถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายๆว่า ชมก็จะเยอะ คือเข้ามาท่องเที่ยวกันที่นี่นะครับ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็มีอีกหลายที่เลยนะครับ ที่เราจะพาท่านไปแต่สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะพาท่านไปชมนะครับ ครับบริเวณนี้ก็คือบริเวณที่สำหรับน้ำพุร้อนที่ไหลออกมานะครับ นี่คือตัวอย่างการแช่ไข่ซึ่งที่นี่ก็จะมีของจำหน่ายอยู่นะครับนี่คือลักษณะที่ เอาไข่มาต้มเพื่อรับประทานกันนะครับ ซึ่งโดยลักษณะของไข่ มันมีหลากหลายนะครับอย่างเป็นไข่นกกระทาอย่างเป็นไข่เป็ดไข่ไก่เราก็สามารถที่มาแช่ได้ ซึ่งอุณหภูมิตรงนี้ก็จะไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอที่จะทำให้ไข่สุกได้ประมาณสัก10 นาทีกว่าๆนะครับท่านผู้ชม ครับในช่วงจุดตรงนี้นะครับ ก็คือบริเวณที่น้ำพุพุ่งขึ้นออกมานะครับ ซึ่งลักษณะน้ำพุก็จะเห็นนะครับมาเป็นช่วงๆน้ำร้อน สำหรับท่านที่จะมาแช่ที่นี่กันนะครับ ก็จะมีเป็นท่อไหลออกมานะครับ ก็จะเปิดเป็น ท่อน้ำนะครับ เพื่อให้ไหลเข้าไปหายังสำหรับท่านที่จะมาแช่ ซึ่งอยู่ด้านในนู้นก็จะเป็นที่แช่เท้านะครับ เพื่อ รักษาสุขภาพนั่นเอง ครับนี่ก็คืออีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ มุมตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จัดสวนดอกไม้นะครับ ซึ่งลักษณะดอกไม้ก็จะมีหลากหลายพันธุ์ซึ่งเป็นพันธุ์ไม้ของเมืองหนาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังลักษณะยังสดสวยงดงามอยู่เลยนะครับครับท่านผู้ชม ซึ่งด้านโน้นก็จะเป็นซุ้มอาหารนะครับ ซึ่งผู้ใดที่ ต้องการจะซื้อไข่เพื่อมาลวกกันนู่นนะครับ ด้านโน้นส่วนด้านสุดโน้นเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ น่าจะมีเป็นร้านกาแฟขึ้นมาแล้วก็พร้อมกับร้านค้าต่างๆอีกนะครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายครับ สำหรับตรงนี้ครับก็จะเป็นจุดสัญลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับน้ำพุร้อนก็จะมีเป็นรูป ไข่นะครับไข่ไม่ว่าจะไข่เล็กไข่ใหญ่ยกเว้นไข่ผมจะไม่มีนะครับ <laughs> เพราะผมไม่กล้าเอาไข่ผมไปลองแช่กับน้ำอุ่น ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดเหมือนกับคล้ายๆกับจุดศูนย์กลางครับ ด้านนู้นก็จะเป็นสวนอาหารตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่น่าจะเป็นเพาะพันธุ์นะครับ ของต้นไม้ใบหญ้าเป็นลักษณะต้นไม้ก็ยังสวยสดงดงามเหมือนอย่าง ทิศโน้นอยู่นะครับ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะอากาศจะร้อนเกินนะครับ เพราะว่ามาในช่วงบ่ายๆเหลือเกินจริงๆแล้วต้องน่าเที่ยวตอนประมาณสัก4 โมงเย็น5 โมงเย็น หรือประมาณแต่เช้านะครับ ซึ่งลักษณะการจัดแต่งสวนนะครับ ดอกไม้ฝั่งโน้น ก็จะดูสวยงาม ครับนี่ก็คือที่แช่ น้ำแร่นะครับที่
น้ำพุร้อน
น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับซึ่ง ด้านจุดด้านหน้าเลยนะครับก็โอ้ร้อนมาก <laughs> เราก็ ต้องเคลื่อนย้ายกลับมา ประมาณสัก20 เมตรถึงจะพอดีกับอุณหภูมิเท้าเรานะครับ แช่แรงไปก็ดีเหมือนกันแต่โดยลักษณะการแช่นะครับก็ขอให้ อย่าแช่ไว้นานเกินไปนะครับอย่ากระดุกกระเดี่ยวท่านจะสุก
ตัด
ท่านผู้ชมครับรู้สึกจะร้อนนะครับ ตรงนี้มันไม่อุ่นเลยนะมันร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับ <laughs> อย่างเงี้ย โอ้เท้าแดงหมดเลยอะ
คือเท้าแดงหมดเลยใช่ไหมครับเอาตอนนี้นะ
เท้าจะแดงแล้วนะครับ
ไอคนนี้นั่งโคตรชิวอะ
ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับสำหรับผมนี่ อย่าลืมนะครับเปิดเกรียนครับดูกัน
ไม่ใช่เกียร์แล้วครับมันเงียนละเงียนแล้วเงียนแล้ว
ไลค์กันเลยนะครับให้ทั่วโลกไปเลย
ดูขานะครับเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับเท้าจะขาจะแดงแล้วนะครับดูครับแช่
ไม่พอคลิปนี้พอเลยวะ
15 นาทีผ่านไปครับท่านผู้ชม <laughs> ดูตัวอย่างนะครับนี่คือเท้า หยาบหน่อยนะครับ <laughs> ขาเรานั่นแหละ รู้สึกว่า จะเริ่มเปื่อยแล้ว
เป็นสีชมพูเลย
สักพักเราก็เริ่มที่จะเอามีดมาปาดจิ้มน้ำจิ้มได้เลยนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นสีชมพูเลยนะครับ
ไม่ใช่แล้ว ตากล้องพูดแล้วตากล้อง
เท้าเป็นสีชมพูเลยนะครับท่านผู้ชม
สำหรับใครที่อยากมาลองนะผมเส้นทางไหนครับบอกเลยครับพิธีกร
ไม่รู้อะ
มากับเขาผมไม่ขับรถใหม่
สรุปก็คือครับใครที่อยากมาดูลิงก์ด้านล่างครับผมทำตามลิงก์ด้านล่างถึงจะมาได้ <laughs> คลิปนี้ลากันไปก่อนแค่นี้แล้วกัน ตากล้องไปแล้วนะตากล้อง พิธีกรพูดปิดรายการด้วยเราจะ1 นาทีแล้วพิธีกร
จบ หลังจาก15 นาทีผ่านไปนะครับเราก็มาพิสูจน์กันว่าไข่ตัวนี้มันจะ สุกหรือยังไม่สุกครับกับอุณหภูมิขนาดนี้